พี่ซูทำตามสัญญาอีกแล้วนะคะ มีแววว่า Blink ค่ะจะได้ดู Vlog ของสาวๆ Blackpink ในเร็วๆนี้ ว่าแต่ว่าเนี่ยเธอไปถ่าย Vlog นะลงช่อง YouTube ของใครกันแน่นะคะ เพราะว่าพี่ซูค่ะเธอเคยบอกเอาไว้ใช่ไหมว่ายังไม่อยากที่จะเปิดช่อง YouTube เอง จะไปลงช่องของน้องลิซ่า น้องเล็กคนสุดท้องหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นโรเซ่หรือว่าเจนนี่กันแน่นะคะ แต่ดูจากมือเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นน้องลิซ่าก่อนเลยละกันนะคะ เพราะว่า2คนนี้ค่ะตัวติดกันตลอดเลยนะคะ แล้วดูอย่างชุดดรีมที่ใส่ล่าสุดก็คือแบบว่าสไตล์เดียวกันอีกด้วยนะคะ ก็อย่างที่รายงานไปนะตอนที่พวกเธออยู่ที่ลอนดอนค่ะ มีการไปกินปิ้งย่างเกาหลีมาด้วยกันอีกด้วย ล่าสุดนะคะก็ มีภาพนะเป็นคลิปค่ะออกมาค่ะว่าที่พวกเธอไปทานอาหารกันที่สเปนเนี่ยก็บอกว่านะมีทั้งพี่จีซูโรเซ่แล้วก็น้องลิซ่าค่ะ 3 คนเนี่ยไปทานอาหารด้วยกันมานะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาภาพใหม่ๆล่าสุดค่ะของพี่จีซูมาฝากนะคะ เห็นเธอค่ะมาลงภาพลงใน IG ของเธอนะเป็นการให้ดูย้อนหลังตอนที่เธออยู่ที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็มีตอนที่ไปพบกันกับคุณลอเรนค่ะ ที่เป็นผู้จัดการทั่วไปของทางคาเทียมาอีกด้วย ก็ดูจากชุดนะเป็นชุดในวันเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีข่าวที่น่ายินดีอีกข่าวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีของทางพี่จีซูแล้วก็โรเซ่กันเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะพวกเธอค่ะได้รับเครดิตอย่างเป็นทางการจาก Korean Music Copyright Association นะคะ ก็พวกเธอค่ะได้ในฐานะนะที่เป็นผู้แต่งเนื้อเพลงเย่เย่เย่นะคะ เป็นผู้แต่งลำดับที่2 ว้าว สาวๆแบ็คพิงเนี่ยเก่งกันมากจริงๆนะคะ เติบโตไปอีกขั้นแบบมีใบ cert รับรองด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยภาพน่ารักนะของพี่จีซูกับครอบครัวของเธอนะคะ โดยเป็นคุณป้าของเธอค่ะมาโพสต์ภาพนี้ลงใน IG ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ให้แคปชั่นค่ะว่าจีซูของเราเนี่ยโตขึ้นมานะอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วก็ฉันหวังว่าหลานสาวของฉันเนี่ยจะจบการแสดงด้วยดี แล้วก็กลับมาอย่างแข็งแรงอีกด้วยนะคะ ก็คุณป้าค่ะเป็นห่วงคุณหลานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกอยู่นั่นเองแอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ เป็นความห่วงใยภายในครอบครัวของเธอนะมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า